จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมการประกวดดนตรีโฟล์คซองเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดประจำปี 2566 เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ 26 มิถุนายน 2566 เวลา 13:30 น.ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กาญจนบุรีชั้น 2 อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรม การประกวดดนตรีโฟล์คซองเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติด ประจำปี 2566 เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโดยมีนางรัชนีโพธิสัตยาพัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม พร้อมด้วยนายรณภพเวียงสิมา นายศักรินทร์ทุมเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายทัศพงศ์วัฒนายากร ผู้อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 7 หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอข้าราชการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดกาญจนบุรีและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 200 คน เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติดและสนองต่อนโยบายในทุกระดับ โดยเฉพาะปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดในกลุ่มเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติ เปรียบเสมือนต้นกล้าที่เป็นเยาวชนที่พร้อมเจริญเติบโต เป็นกำลังหลักของสังคมและประเทศชาติ ได้มีเวทีให้เยาวชนใช้ดนตรีต่อต้านยาเสพติดเพื่อปลูกฝังทัศนคติให้ห่างไกลจากยาเสพติดและรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดสร้างแรงบันดาลใจ อยากจะใช้สื่อดนตรีเป็นกระบอกเสียงในการทำงาน เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆสู่สังคม และสามารถสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้มีความสนใจอยากจะใช้บทเพลงสร้างสรรค์มาพัฒนาเป็นสื่อ รณรงค์ให้กลุ่มเพื่อนนักเรียนเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ในสังคม ให้ห่างไกลจากยาเสพติด มีความมุ่งหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการลดปัญหายาเสพติดที่จะเกิดขึ้นในกลุ่มวัยรุ่นได้ กิจกรรมในงานประกอบด้วยการอ่านสารเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด การกล่าวคำประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด การมอบทุนประกอบอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดจำนวน 3 ทุน ทุนละ 20,000 บาท และการประกวดดนตรีโฟล์คซองจากเยาวชนทั้งสิ้น 15 ทีม โดยใช้เพลงพระราชนิพนธ์ เพลงไทยสากล และเพลงไทยลูกทุ่งอย่างละ 1 บทเพลงในการประกวด